ดีค่ะพี่ๆน้องๆนะทุกท่านคะวันนี้จะมาเอา ปลาช่อนใน บ่อเก็บนะคะบ่อพักเนี่ยค่ะเพื่อจะไปทำกับข้าวเมนูวันนี้นะคะ พอดีให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้ น้องปาล์มค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าปลาเราจะ มีน็อกหรือเปล่ามาดูกันค่ะ เขาเรียกบ่อพักเสบียงอาหารนะคะ นี่ค่ะ เหลือ2ตัว เราจะทำตัวเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเหลือไว้อีกตัวหนึ่ง จะเอาให้ดูนะคะ วันนี้กินอะไร จะไม่เอาตัวใหญ่นะคะ อุ้ยอะ นี่ตัวเล็ก นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวตัวนี้ เก็บไว้ก่อน เป็นเสบียงรอบหลัง โอเคค่ะเดี๋ยวตามไปที่ครัวกันเลยนะคะว่าจะทำกับข้าวอะไร โอเคค่ะเจอตอนแรกว่าจะถอดเกล็ดปลาเองนะคะนี่แต่น้องปาล์มบอกว่าเดี๋ยวหนูทำเองนี่หนูทำเองเลย ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
นี่คนให้กำลังใจพี่สาวนั่งมอง เฮ้ย อยากทำเป็นเปล่า อยาก <laughs> เอาไว้ตัวอีกหน่อยก่อนเดี๋ยวจะให้ทำ ก็ขอทำกีเองด้วยระวังมือนะคะ ระวังมือลูก มีดกระเลยคมคม พอแล้วค่ะใช่ทำแบบนั้นเลยลูก อ่ะนี่ล้าง
โอเคค่ะ เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูที่ครัวกันค่ะว่าหนูกับแม่จะทำเมนูอะไร
โอเคค่ะไปค่ะ นี่ ให้น้องสาวนั่งเป็นกำลังใจพอ <laughs> อยากทำค่ะแต่ยังไม่กล้าให้แตะของอุปกรณ์มากมายเพราะกลัวอันตรายค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวตามไปดูในครัวกันเลยนะคะ ไปค่ะ ล้างเก็บก่อนลูก ที่น้องปาล์มก็ทำเอาไว้นะคะ พอดีดึกแล้วน้องต้องไปบ้านย่าค่ะ ไปนอนนู่น ก็เลยต้องให้คุณแม่เป็นคนทอด วันนี้จะมาทอดปลาช่อน กระเทียมนะคะ ปลาช่อนทอดกระเทียมค่ะ วันนี้เมนู ตอนเย็นนี้ เหมือนเดิมค่ะ อยู่สองคนตายายเหมือนเดิม เด็กๆกลับไปนอนบ้าน ยายแล้วค่ะ บ้านย่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยนะคะอ้อลืมบอกค่ะว่าเราหมักปลาช่อนไปเรียบร้อยแล้วก็มีซอสหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงนัว ค่ะ แล้วเรามาทอดกันเลยนะคะ ไปค่ะ มาค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยเยอะๆเลยค่ะ น้ำมันวันนี้ทอดทั้งตัวค่ะ ไม่ได้ตัดเป็นท่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอด กระเทียมกับหัวหอมนะคะ ใส่หอมลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ โรยไปบนตัวปลาเลยค่ะ หอมๆค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ปลาช่อน ราดกระเทียม โอเคค่ะ หน้าตาสุดยอด ปลาช่อนราดกระเทียมเจียวเสร็จเรียบร้อยเมนูเย็นนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ